สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด งามหน้า เฟซบุ๊ก ตบหน้ารัฐบาลไทย ทลายรัง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ไอโอ ในไทย หลักฐานชัด โยงกองทัพ ประยุทธ์เต้น สั่งกลาโหมเคลียร์ให้ชัด สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่า เฟซบุ๊ก ได้แถลงระบุว่าได้มีการปิดบัญชีและกลุ่มใน เฟซบุ๊ก ที่เชื่อมโยงกับปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารหรือ ไอ โอ ในประเทศไทยที่เป็นของกองทัพ ซึ่งถือเป็นครั้งแรกที่ เฟซบุ๊ก ปิดบัญชีในไทยที่เกี่ยวโยงกับรัฐบาลโดย เฟซบุ๊ก ได้ปิด เจ็ดสิบเจ็ด บัญชี เจ็ดสิบสอง เพจ และ สิบแปด กลุ่มบน เฟซบุ๊ก และอีก สิบแปด บัญชีใน อินสตาแกรม ซึ่ง เฟซบุ๊ก ระบุว่าบัญชีเหล่านี้เชื่อมโยงกับกองทัพไทย และมีเป้าหมายเป็นผู้รับข่าวสารในจังหวัดทางภาคใต้ของไทย ที่มีปัญหาความขัดแย้งระหว่างกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบและรัฐบาลมานานนับทศวรรษ อย่างไรก็ตาม โฆษกกองทัพไทยยังไม่สามารถแสดงความเห็นต่อเรื่องดังกล่าวได้ ด้านนายทาธานีน กลีเชอร์ หัวหน้าฝ่ายนโยบายความมั่นคงด้านไซเบอร์ของ เฟซบุ๊ก กล่าวกับรอยเตอร์ว่านี่ถือเป็นครั้งแรกที่เราเลือกที่จะจัดการกับสิ่งที่เชื่อมโยงกับกองทัพไทย โดย เฟซบุ๊ก พบเห็นอย่างชัดเจนถึงความเชื่อมโยงระหว่างปฏิบัติการนี้กับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรหรือกอรมน โดยเล็งเห็นว่าบัญชีและกลุ่มผู้ใช้ เฟซบุ๊ก เหล่านี้เชื่อมโยงกันในปฏิบัติการดังกล่าว กลีเชอร์กล่าวว่าเครือข่ายดังกล่าวซึ่งส่วนใหญ่มีปฏิบัติการอย่างชัดเจนเมื่อปี สองพันยี่สิบ ได้ใช้บัญชีปลอมเพื่อบริหารจัดการกลุ่มและเพจรวมถึงเพจของกองทัพที่ไม่ได้มีการเปิดเผยว่าเกี่ยวข้องกับกองทัพแต่อย่างใด ทั้งยังกล่าวอีกว่าบัญชีปลอมบางบัญชีได้มีการโพสต์เป็นรายบุคคลมาจากจังหวัดภาคใต้ของไทยนอกจากนี้เครือข่ายดังกล่าวยังใช้เงินราว สามร้อยห้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐเพื่อใช้สำหรับโฆษณาบน เฟซบุ๊ก และ อินสตาแกรม ด้วย ทั้งนี้เมื่อเดือนตุลาคมปีที่ผ่านมา ทวิตเตอร์ ได้สั่งปิดบัญชี เก้าร้อยยี่สิบหก บัญชี ที่ ทวิตเตอร์ ระบุว่าเชื่อมโยงกับกองทัพของไทย ที่ใช้สำหรับการโปรโมทเนื้อหาที่สนับสนุนกองทัพและสนับสนุนรัฐบาล แต่กองทัพไทยปฏิเสธข้อกล่าวหาที่ว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังบัญชีทวิตเตอร์เหล่านี้ ด้านบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เต้น สั่งกลาโหมเคลียร์ให้ชัด หลังเฟซบุ๊กไล่ปิดบัญชี ไอ โอ ของกองทัพ รับเชื่อมโยงการเมือง ที่ทำเนียบรัฐบาล พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ให้สัมภาษณ์กรณีเฟซบุ๊กปิดบัญชี เพจที่เชื่อมโยงกับปฏิบัติการข้อมูลข่าวสาร หรือ ไอ โอ ที่เป็นของกองทัพในประเทศไทยว่า ตอนนี้ให้กระทรวงกลาโหมไปดู ซึ่งส่วนใหญ่เป็นการพูดการอภิปรายในสภา ให้ไปดูว่าเป็นยังไง หลายอย่างตอนนี้ก็เป็นประเด็นทางการเมืองไปด้วยตนถามว่าวันนี้ เฟซบุ๊ก ทำเช่นนี้ มันมีหลายทาง ทุกคนทราบดี ต้องไปทำความให้ชัดเจนเกิดขึ้น เคลียร์ชัดเจนให้ได้ ตนสั่งทางกลาโหมไปดูแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ